เนี่ยฮะ เป็นดอกแล้วครับ เป็นดอกแล้วก็ ขึ้นลูกแล้ว ของมังคุด ลักษณะของเขาก็ เริ่มเบ่งออกมาแล้วฮะ ลักษณะก็ยังเล็กอยู่แล้วก็ยังลูก ผลของเขาก็จะสีออกนวลๆอยู่ฮะ สวัสดีครับ วันนี้พามาชม มังคุด เริ่ม ติดดอกแล้วครับ กำลัง จะเป็นลูกแล้วฮะ พามาชมดอกที่กำลังจะเป็นลูกของมังคุด ที่จันทบุรีครับ อำเภอนายอาม ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ กับช่อง เอ๊ะทำอะไรกัน Channel ครับ ฝากกด ติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ครับไปดูกันครับ ก็ มังคุดฮะ กำลัง ติดกำลังเป็นลูก ก็ ก็จะปลูกแซมอยู่ในสวนทุเรียนฮะ ตาม ที่ว่างในสวนทุเรียนไปด้วย เอาไว้สำหรับ เป็นค่ากับข้าว ก็ยังดีครับ เหมือนผสมผสานไปกับ ทุเรียนด้วย นะฮะต้นก็จะประมาณนี้ครับ ต้นนี้ก็ เป็นสิบปีฮะได้เท่านี้ฮะ บางต้นก็ยัง ไม่ออกนะฮะ ปีนี้ไม่รู้เป็นไงมังคุด ออกยาก ปีที่แล้ว ดก ดกมากครับปีนี้ไม่ค่อยสูงบางต้นก็ยังไม่ออก สังเกตฮะต้นนี้ยัง ยังไม่ออกเลยฮะ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ออก นะลักษณะ ออกแต่ไม่ดกครับปีนี้ ปีที่แล้วดกมากปีนี้ไม่ค่อยสูง เนี่ยดอกผลของเขา ไปดูกันหลายๆต้นนะปลูก ตอนนี้ก็ไม่มีฮะ ยังไม่ออก เป็นบางต้นเองฮะ กับก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ จากช่องเอ๊ะทำอะไรกัน Channel ขอบพระคุณครับทุกท่านที่เป็นกำลังใจกด ถูกใจและกดติดตามให้ครับสวัสดีครับผม ลักษณะผลของเขาก็ ออก ตาม ตามกิ่งนะตามกิ่งระหว่างใบ ต้นไหนดกก็ดกเลยครับ ก็อยู่แทรก ระหว่างใบ ผลของเขา นี่ครับ อันนี้อีกต้นครับ ก็ จะออกปะปลายครับ ก็จะปลูก เป็นแนวนี้ฮะ อ่าจะเป็นมังคุดฮะ ปลูก ระหว่างทุเรียนฮะ ได้สองอย่าง พร้อมกัน ใครจะปลูกก็ รีบปลูกนะเพราะว่าการโตของเขาช้ามากครับมังคุดเนี่ย โอ้กว่าจะได้ผลก็เป็นสิบปีแล้วครับ กว่าจะโตได้ ช้ามากครับ ช้ามากครับไม่เหมือนทุเรียนฮะห้าปี ก็ได้กินแล้วครับ ได้ขายแล้ว